โอลาสวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะทุกคนก็ วันนี้นะ Lin กำลังจะออกไปทำงานนะคะ คือตอนแรก Lin ออกมาแล้ว ทุกคน Lin เตรียมตัวแต่งตัวออกเดินออกไปแล้วทีนี้ Lin นึกว่าฝนมันตก ฝนมันแบบฟ้ามันครึ้มอะไรอย่างงี้นะคะ พอ Lin เห็นว่ามันเป็นหิมะ Lin ก็เลยรีบนะคะทุกคนรีบกลับไปเอากล้องมานะ ก็จะมาถ่ายทุกคนดูนะคะ อันนี้เป็นหิมะแรกนะทุกคนที่เมืองชิวาว่านะคะ วันนี้30แล้วนะ คือถ้าแบบ ช่วงปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยหิมะตกตลอดเลยนะ Lin สังเกตนะที่นี่นะ แต่มันไม่ได้ตกเยอะนะทุกคน ไม่รู้เห็นไหม อ่ะ Lin ไอ้นี่ให้ดู เขาบอกว่าหิมะตกตั้งแต่ช่วงดึกของวันนี้ถึงเช้าวันพฤหัสบดีทั้งหมดเท่ากับ 3-6 เซนติเมตร ทุกคนพาทุกคนมาดูหิมะตก เห็นไหม สวยมาก คือ Lin ยังทำงานอยู่ทุกคนดู มีดบาดมือตื่นเต้นมากที่จะได้เห็นหิมะทุกคน โอ้ มาดูหิมะ บ้านเราก็ไม่มีนะคะ ที่ไทยไม่มีนะดู สวยมากอ่ะทุกคน เดี๋ยวให้มันตกใส่หน้าก่อนนะ โอ้ ดูหิมะทุกคน คือ Lin น่ะอยู่เมืองชิวาว่านะ อยู่ในเมืองจริง แต่ว่า ที่นี่นะคะ นานๆทีมันจะมีหิมะตกนะทุกคน มันจะไม่ได้ตกทุกปีนะคะ ปีไหนที่หนาวจัดอย่างเงี้ยมันถึงจะตกนะ แต่ว่าถ้าแบบอยู่ตามเขาเรียกอะไรอ่ะ คือถ้านอกเมืองที่ว่าออกไปอย่างเงี้ย หิมะทุกปีนะคะ หิมะเขาจะตกตลอดไง แต่ที่นี่อ่ะ นานๆจะตกที่นึงทุกคน ขนาดคนที่เมืองนี้นะเขายังตื่นเต้นเลย แล้วคิดดูว่า Lin น่าจะตื่นเต้นขนาดไหน อันนี้คือ Lin ยังทำงานอยู่นะทุกคนดูมีดบาดมือ ตื่นเต้นขนาดไหนดู เลือดออกเลยนะคะ แบบ รีบอะรีบที่จะมาดูหิมะขออนุญาตเขานะคะ บอกว่าขอมาดูหิมะแป๊บนึงได้ไหมเขาก็ให้ออกมาได้นะทุกคน อยู่หน้าร้านที่ตัวเองทำงานนะคิดดูสิ อุ้ย หนาวมาก ดู ออกมาดูเขาถ่ายรูปกันดู เห็นปะเขาก็ถ่ายรูปกันอ่ะทุกคน ขนาดคนที่นี่เขายังตื่นเต้นเลยคิดดูสิ อึ๊บ เราจะมาจับหิมะกันทุกคน โอ้ย หมวก สวยมากอ่ะ สวยมากอ่ะ ตกใส่หน้าทุกคน มันเป็นหิมะแรกของปีนี้เลยนะทุกคน เฮ้ย แล้ว เขาจะหักเงินไหมเนี่ยอุ้ยดูสิดูที่เสื้อทุกคน เปียกหมดแล้ว เปียกหมดเลย สวย เป็นไงล่ะเห็นไหมลินเอามาฝากทุกคนโอ้โห เยอะมากตอนนี้เยอะมากทุกคน โอ้เยอะมากอะตอนเนี้ย ดูที่นี่ โอ้มือก็เจ็บ มือก็เจ็บทุกคน บูไปทำงานต่อก่อนนะทุกคนเดี๋ยวจะเจอกันอีกทีตอนเย็นนะคะ ทุกคนตอนนี้หลินเลิกงานแล้วนะคะหลินมาเข้าเช้าแล้วก็ตอนนี้เลิกงานแล้วก็เลยจะพาทุกคนนะคะมาดูหิมะต่อคือเมื่อกี้หลินกลับไปทำงานไงทุกคนเห็นปะ เมื่อกี้คือหลินกลับไปทำงานไงก็เลย มันก็จะขาดตอนไปนิดนึงนะคือมาดูได้แป๊บเดียวอ่ะทุกคนเพราะว่าทำงานก็เกรงใจเขาไง ช่วงที่ออกมาก็คือเชฟหลินนะบอกหลินว่าดูเชฟนะคะเขาบอกหลินว่าหลินหิมะตกหิมะตกออกไปดูหิมะอะไรอย่างเงี้ย ก็จะขาวๆอย่างนี้นะคะหลินก็เลยได้ออกมาดูหิมะช่วงนั้นแหละช่วงที่พาทุกคนออกมารอบมาดูหิมะรอบแรกรอบนั้นที่ตกหนักๆเลยนะ แล้วก็หลินก็กลับไปทำงานต่อนะคะพอกลับไปทำงานต่อทุกคนหลินก็ภาวนาบอกว่าขอให้มันยังตกนะคะจนแบบหลังหลินเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยหลินจะได้พาทุกคนมาดูต่อไงทุกคน จะได้มาดูหิมะต่ออะไรอย่างงี้นะภาวนาตอนนั้นคือภาวนาขอให้แบบให้มันตกให้มันตกอะไรอย่างเงี้ย อย่าว่าแต่หลินตื่นเต้นเลยทุกคนแบบ หลินตื่นเต้นจนแบบมีดบาดมืออะไรอย่างเงี้ย ขนาดคนที่นี่นะคะ คนที่นี่เขายังตื่นเต้นเลยทุกคน มันไม่ได้มีให้เห็นบ่อยๆนะคะ ที่นี่อ่ะเพราะว่าอยู่ในเมืองไงมันก็จะแบบว่านานๆทีประมาณ อาจจะ 2-3 ปีอะไรอย่างเงี้ยจะมีทีนึงนะที่ตกหนักแบบนี้นะคะ นานๆทีจะมีทีนึงไงเขาก็ตื่นเต้นกันไงทุกคนพอหลินกลับไปทำงานเขาก็คุยกันใหญ่เลยเนี่ยหิมะตกหิมะตกอะไรอย่างเงี้ยในร้านนะ <laughs> สนุกสนานกันใหญ่มีเรื่องให้คุยกันนะคะก็คุยกันเรื่องหิมะอะไรอย่างเงี้ย หลินจะให้มันตกใส่ ขนตา สวยอ่ะถ้าถามหลินก็ชอบนะหลินชอบ คือมันขาวมันสวยนะทุกคนแต่ว่า ไม่ชอบอะไรนะไม่ชอบเวลาที่มันแบบมันละลายอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ออกไปข้างนอกไปไหนมาไหนมันก็ลำบากอะทุกคนดู เฮ้ยฝั่งนู้นมันเกาะมันต้นไม้เดี๋ยวไปดูกันทุกคน เมื่อกี้หลินจะพูดว่ายังไงต่อนะหลินว่าหลินก็ชอบเรื่องหิมะนะแต่ว่ามันขาวมันสวยอะทุกคนแต่ว่าการใช้ชีวิตหลินว่ามันลำบากนะทุกคนแบบถ้าอยู่กับหิมะอยู่กับแบบนี้จริงๆนะใครจะมาเดิน ตากแบบ ตากฝนตากหิมะได้ทุกวันน่ะทุกคนก็คิดดูว่า เขาคนที่อยู่เมืองหนาวจริงๆเขาจะไม่ชอบอากาศหนาวนะอย่างที่หลินอยู่เมืองชิวาว่านะทุกคน 5-6 เดือนเลยนะหน้าหนาวเขานะคะถึงหิมะมันจะไม่ตกทุกวันหิมะมันจะเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันการใช้ชีวิตมันก็ลำบากกว่าเมืองร้อนนะ หลายคนชอบแต่ว่าหลินถามเพื่อนหลายคนที่อยู่ต่างประเทศ เขาก็ชอบอากาศหนาวแต่แบบว่าไม่ได้ชอบหนาวจัดแล้วก็ไม่ได้ชอบให้หิมะมันแบบมันตกเยอะอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เลยมาเกาะตามสภา โอ้ยมือเย็นมาก ควันออกปากอะทุกคนหนาวจัดเลย เห็นปะ โอ้ หลินจะบอกว่าหลินไม่ชอบหิมะนะทุกคนที่มันอยู่ตามพื้นน่ะอย่างเงี้ย ดู คือมันลื่นมากเลยนะคะเวลาเดินเวลาอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังมากเลยนะทุกคนเวลาเราเดินบนพื้นที่มันมีแบบหิมะอะ แล้วมันละลายแล้วทุกคนลื่นมาก หลินเคยล้ม ประมาณ 2-3 ปีที่แล้วที่มันตกอะหนักๆอะหลินเคยล้มนะคะเพราะว่าเดินบนหิมะเนี่ยแหละแล้วหลินไม่รู้ไงหลินก็นึกว่าเดินได้ปกติอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะลื่นมากทุกคน ต้องระวังนะเวลาเดินอะไรอย่างนี้นะคะ ขาวไปหมดเลยทุกคนดู ขาวไปหมดเลยทุกคนดูข้างบนด้วย ทุกคนดูฝั่งนู้นขาวไปหมดเลย อันนั้นนะคือแต่ก่อนเป็นพื้นหญ้านะคะอันนั้นคือเป็นพื้นหญ้าทั้งหมดเลยนะ นู่นด้วยนะทุกคน ขาว รถด้วยรถด้วย เห็นไหมก็จะขาวหมดเลยนะคะอย่างนี้นะ ตรงนี้ทุกคนแต่ก่อนมันเคยเป็นสนามหญ้านะคะ แต่ว่าตอนนี้คือพื้นมันขาวไปหมดเลยเพราะมันถูกปกคลุมด้วยหิมะนะทุกคน น้องหมา เขาก็มาถ่ายรูปกันนะทุกคนเนี่ย ขาวหมดเลยตามต้นไม้ตามพื้นอะไรอย่างงี้นะคะอันนี้เป็นหญ้ามันก็จะเห็นชัดหน่อยแต่ว่าตามพื้นที่เป็นคอนกรีตก็จะไม่ค่อยเห็นนะคะ นี่ เขาก็มาถ่ายรูปกันเห็นไหมเด็กๆก็จะมานี่นะคะเห็นไหมถ่ายรูปถ่ายอะไรกัน ขาวไปหมดเลยทุกคน สวยมากนะคะลานตรงนี้นะ ฝั่งนู้นด้วย ฝั่งนู้นด้วยนะคะก็จะขาวไปหมดเลยทุกคน ทุกคนคะเช้านี้เช้าวันพฤหัสบดีที่ 31 ธันวาคม 2020 นะทุกคนก็ La Lin เอามาฝากทุกคนนะคือ La Lin อะมาทำงานเช้า La Lin ตื่นออกมาด้วยความที่ La Lin ก็ไม่รู้ว่า หิมะมันจะเยอะขนาดนี้นะ La Lin ก็เลยเอาภาพเก็บภาพอีกวันหนึ่งมาฝากทุกคนนะคะหลังจากที่เมื่อวานคือ 30 ใช่ไหม La Lin ก็บอกว่า มันเป็นหิมะแรกที่ตกนะคะเมื่อวานนี้คือ 30 แต่วันนี้ก็คือ 31 La Lin เอาเมืองชิวาว่าที่ขาวโพลนไปด้วยหิมะมาฝากทุกคน นานๆทีจะมีแบบนี้ทีนึงนะทุกคนตามต้นไม้นะคะ หลังคาอะไรเงี้ย นู่นนะคะ ก็จะมีหิมะขาวไปหมดเลยทุกคน คือวันนี้ La Lin ออกมาทำงานเช้าอีกวันหนึ่งนะทุกคน ตื่นขึ้นมาแบบออกมาแล้วนะเพิ่งจะรู้ว่าอ้าวหิมะ แบบคือปกติอะทุกคนมันตกแค่เหมือนฝนตกนิดเดียวตกปล่อยๆแล้วก็ หยุดอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าปีนี้นะทุกคนก็ขาวไปหมดเลย ตามพื้นตามอะไรอย่างเงี้ย La Lin ก็เลยเก็บภาพอีกวันหนึ่งมาฝากทุกคนนะคะ โอ้หนาวมาก หนาว หนาวมากทุกคนโอ้ โอ้ยหนาวมากมือเย็นไปหมดแล้ว ขาวหมดเลยทุกคน ต้องเดินระวังนะคะเพราะว่า มันลื่นมากนะทุกคน ตอนนี้ หูนุ่มมาก นี่นะคะ ถ้ามันตกตั้งแต่เมื่อวานจนถึง เช้านี้นะทุกคนเนี่ยมันก็จะอย่างนี้นะมันก็จะหนานะคะ หิมะมันก็จะหนาอย่างนี้แหละทุกคน นี่นะ นุ่มๆเฮ้ย อยากเล่นปลาหิมะแล้วก็ปั้น snowman นะทุกคนโอ๊ยเดี๋ยวไปที่ทำงานก่อนนะทุกคนเดี๋ยวไปปั้นตรงนั้น La Lin รู้สึกว่า La Lin จะสายอีกแล้วอีกวันหนึ่ง ไปเจอกันที่ทำงานทุกคน ตอนนี้ La Lin มาถึงที่ทำงานแล้วนะทุกคน แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มทำงานนะคะ ก็จะมาถ่ายรูปกันก่อนนะทุกคน จะมาเล่นปาหิมะกันกับเพื่อนนะคะ แล้วก็ ถ่ายรูปกันก่อน <laughs> ก่อนที่จะไปทำงาน อาจจะ La Lin บอกว่า La Lin อยากปั้น snowman นะทุกคน เดี๋ยวเราปั้น snowman กันนะคะ
Está en tontas.
วันนี้นะทุกคน La Lin ก็เอาหิมะแรกที่เมืองชิวาว่ามาฝากทุกคนเลยนะคะ ก็ที่มันเพิ่งตกวันนี้เลยนะเนี่ย La Lin ก็เอามาฝากทุกคนนะ ได้เห็นพร้อมกันเลยนะเนี่ย La Lin นะคะ ก็จะมีวิดีโอดีๆจากประเทศเม็กซิโกไปฝากทุกคนอีกนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆจากประเทศเม็กซิโกนะคะ ยังไงก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะส่วนวันนี้บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ